เวลาผ่านมานานแค่ไหนแล้วที่คุณปล่อยให้สารพิษอนุมูลอิสระอาศัยเพิ่มจำนวนสร้างปฏิกิริยาออกซิเดชันและหยิบยื่นความเสี่ยงต่อโรคภัยนานาชนิดให้แก่คุณ เรื่องคงไม่จบลงแบบนี้ หากคุณรู้ทันตัวเองจากพฤติกรรมก่อสารพิษอนุมูลอิสระ เพิ่มของเสียปนเปื้อนในกระแสเลือด หมุนเวียนเข้าสู่ตับด้วยสารพิษในปริมาณที่มากขึ้นจนเกินความสามารถที่ตับจะขจัดออกได้ตับก็จะเสื่อมสภาพ เมื่อเลือดไม่สะอาดตับที่ไม่แข็งแรงจะส่งสัญญาณอาการที่คุณอาจยังไม่รู้ตัวอ่อนเพลีย ไม่สดชื่น เหนื่อยง่าย ตาแห้ง ตาเหลือง ป่วยง่ายติดเชื้อง่าย ผิวพรรณไม่สดใสเป็นจ้ำหรือแห้งคัน อาหารไม่ย่อยอุจจาระสีผิดปกติ ไขมันและน้ำตาลในเลือดสูงความดันโลหิตสูง จนเกิดเป็นโรคร้ายในที่สุด ยังไม่สายหากคุณจะมองหาวิธีที่จะทำให้เลือดสะอาดตับแข็งแรงห่างไกลโรคภัยอย่างเครื่องดื่มแอนตี้ออกซิแดนต์จากซูเปอร์ฟรุตและเบอร์รี่นานาชนิด ที่มีประสิทธิภาพต้านอนุมูลอิสระสูงที่สุดเท่าที่เคยมีมาสามารถตรงเข้ากำจัดสารพิษในเลือดได้เร็วกว่าและมากกว่าถึงสามเท่า มอบผลลัพธ์เลือดสะอาดเพราะช่วยลดสารพิษในเลือดลงได้มากถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ พร้อมเสริมให้ร่างกายเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระธรรมชาติในตับและเซลล์สูงสุดถึง สองร้อยสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เข้าปกป้องเซลล์ต่างๆทั้งภายในและภายนอก มอบอีกหนึ่งผลลัพธ์ตับแข็งแรง สามารถปกป้องตนเองได้ดีขึ้นถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และนี่แหละครับสิ่งที่คุณต้องมองหาค่า โอ แรค ประสิทธิภาพการต่อต้านอนุมูลอิสระที่สูงถึง สองแสนสี่หมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบห้า ต่อขวดสู่สุดยอดเครื่องดื่มแอนตี้ออกซิแดนต์จากซูเปอร์ฟรุตและเบอร์รี่เข้มข้นอัดแน่นด้วยสารต้านอนุมูลอิสระและไฟโตนิวเทรียนจากมากิเบอรี่ที่ต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดีที่สุดในโลกพร้อมเหล่าซูเปอร์ฟรุตกว่า สิบสอง ชนิดจาก เก้า ประเทศทั่วโลกเพื่อเลือดสะอาดตับแข็งแรง ให้คุณห่างไกลโรคภัยเริ่มต้นวันนี้ Love Liver Love Life รักชีวิตดูแลตับทุกวัน